ไม่ต้องเสียใจหรอก เขามีคนอื่นไปแล้ว ทำแค่นี้ทำไปหงอย ไม่ได้ออกจากบ้าน3 วันไปเจอแฟนแฟนมีคนอื่นเลยเหรอ เสียใจเลยอ่ะ กลับมาหมดอะไรตายอยากเลยเธอ ไม่ต้องร้องหรอก ผู้หญิงมีเยอะแยะ เดี๋ยวหาให้ใหม่ โอ้มาดิมา โอ้ ไม่ต้องเสียใจนะ รู้เปล่า ผู้หญิงมีตั้งเยอะตั้งแยะเขามีคนอื่นก็เราก็ไปหาคนใหม่สิลูก รู้เปล่า วันนี้หงอยทั้งวันเลยอ่ะ สงสัยเมื่อคืนไปเจอแจ็คพอต หายใจลึกๆลูกหายใจลึกๆ เสียใจอะเหรอ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ผู้หญิงไม่ได้มีตัวเดียวในโลกลูก กลับมานี่เหมือนหมาเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ เสียใจอยู่